สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊ยหนุ่มจอดเก๋งกลางถนนเดินดุ่มเข้าเตะ แลมโบกินี่คันข้างๆชาวเน็ตบอกไม่โง่ก็บ้าภาพจากกล้องหน้ารถแสดงเหตุการณ์สุดมึนชายคนหนึ่งลงจากรถเก๋งของตนเองเดินไปเตะ แลมโบกินี่ที่จอดข้างๆชาวเน็ตหลายคนที่ได้เห็นภาพต่างบอกตรงกันว่าการเตะเงินล้านไม่ใช่ความฝันของฉันแน่ๆในภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นว่าแลมโบกินี่สีส้มมูลค่าหลายสิบล้านจอดอยู่ในขณะที่เลนข้างๆเป็นรถเก๋งสีขาวไม่แน่ใจว่ามีการกระทบกระทั่งกันมาก่อนถึงที่เกิดเหตุหรือไม่เมื่อจู่ๆชายคนหนึ่งเปิดประตูเดินลงมาจากรถเก๋งและยกเท้าถีบบริเวณประตูของแลมโบกินี่ด้วยอารมณ์และท่าทางฉุนเฉียวหลังจากเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลชาวเน็ตหลายคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอต่างก็ประหลาดใจและแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ใช่ความฝันที่ดีเลยที่จะลงไปเตะเงินล้านด้วยแข้งสีทองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันไม่รู้เลยว่าลูกเตะนี้มีมูลค่าแค่ไหนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำคนสิทำไมต้องไปลงที่รถอย่างไรก็ตามบางคนวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลว่าจากตำแหน่งและมุมที่เห็นนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะเตะไปที่ยางของล้อรถพร้อมบอกสั้นๆว่านั่นมันไม่โง่เกินไปหรอทั้งนี้หากมองจากตามถนนและร้านค้าด้านหลังเชื่อว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นในเขตหลงฐานเมืองเถาหยวนซึ่งหลังจากที่ชายคนนั้นเตะรถแล้วคนขับแลมโบกินี่ก็ได้ลงจากรถด้วยแต่เนื่องจากไม่มีคลิปเหตุการณ์หลังจากนั้นจึงไม่แน่ชัดว่าเรื่องราวจบลงอย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ